สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผมเอ๋สวนผักครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดดอกก่อนครับ ให้เขาเป็นทรงพุ่ม ต้นนี้เป็นต้นโหระพา ไม่ว่าจะเป็นโหระพาหรือว่ากะเพราหรือว่าแมงลักก็ดีครับ ทำได้หมดตระกูลเดียวกัน นี่แผล แผลนี้ที่ผมเพิ่งตัดไป แผลไอ้นี่ครับ แล้วถ้าเราตัดปุ๊บเขาจะแตกแขนงออกมา เป็นสอง เหมือน เหมือนกิ่งนี้ใช่ไหมครับ กิ่งนี้แล้วกิ่งนี้ผมจะตัดนี้ ผมจะตัดนี้แล้วก็เห็นไหมเขาแขนงเขาจะออกเป็นสองข้าง ผมก็จะตัดตรงนี้เลย ถ้าเราไม่ตัดก็เขาจะไม่โต ต้นเขาจะไม่ค่อยไม่โตไม่สูงครับ เขาเขาเขาจะคิดว่าตัวตัวเขาแก่ เขาจะไม่สูงนี่ก็ อันนี้เราก็ตัดเลย ตัดตรงนี้เลย ตัดไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ ถ้าอยากให้เป็นทรงพุ่มใหญ่ แต่ว่าถ้าปลูก ถ้าปลูก ถ้าปลูกหลายต้นเราเราก็ควรต้นไหนที่เรา ต้นไหนที่เราตัดกินเราก็ตัดต้นนั้นครับ ต้นไหนที่เราจะให้ เราจะต้องการให้เขาเป็นทรงพุ่มเราก็อย่าเพิ่งไปตัดเขา เนี่ยครับ ข้างๆเขาก็จะออก อันนี้เราก็ตัดไปเลย เพราะว่าธรรมชาติเขา เขาก็จะออก พวกกิ่งพวกอะไรเขาจะออกข้างอยู่แล้ว มันจะเป็นทรงพุ่มเป็นไปตามธรรมชาติครับ เนี่ย อันนี้กิ่งฝั่งนี้เขาก็เริ่มออกแล้ว เขาก็จะเริ่มแทงออกแทงออกข้างไปเรื่อยๆ แต่เราก็มีหน้าที่มาตัด เราก็ตัดไปเรื่อยอย่างนี้แหละครับ ทรงพุ่มใหญ่ ฝั่งนี้ดอกเราก็ตัดปึ๊บเขาก็จะแตกออกไปเรื่อย จากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสี่ นี้ก็ให้มันแก่กว่านี้หน่อยก็ได้ครับ ค่อยตัด เหลืออีกยอดหนึ่งผมมองไม่เห็นนี่ครับ อันนี้ก็อีกสักหน่อยค่อยมาตัด เขาก็ไปเรื่องของเขาแหละ เริ่มเป็นทรงพุ่มแล้ว ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักใส่ได้เลยครับ พวกผักกินใบผักจำพวกกินใบชอบ งามเร็ว แต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยคอกใหม่ก็ระวังอย่าใส่เยอะ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูต้นแมงลัก ที่ผมปลูกไว้ใต้ต้นมะละกอครับ นี่ครับที่ผมปลูกใต้ต้นมะละกอ อันนี้ก็เหมือนกันแหละครับเขาจะเป็นทำนองเดียวกันแหละกับโหระพา นี่ครับเขาจะแตกกัน ยอดเขาจะอยู่ตรงกลาง ข้าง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 เขาจะเขาก็จะเป็นไอ้กิ่งแขนงออกมา แต่ว่าอันนี้เราเราก็คอยให้ให้ ให้ดอกเขาแก่หน่อยก็ได้ครับอันนี้มันก็ยังไม่ต้อง ขนาดนี้เราก็ยังไม่ต้องตัดก็ได้หรือว่าจะตัดเลยก็ได้ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดู นี่ก็นี่ที่ผมตัดไปเที่ยวก่อนนะ นี่ครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับแมงลัก ถ้าเราไม่ได้ปลูกเบียดกับ ผัก อย่างอื่นอย่างเช่นต้นมะเขือใกล้ต้นมะเขือเกินไปใกล้ต้นพริกเกินไป ถ้าเราตัดไปตามสเต็ปเขาก็จะเป็นทรงพุ่มไปในตัวครับ ทรงพุ่มเขาก็จะ เขาก็จะพุ่มใหญ่ไปในตัว แต่ว่าถ้าเราจำเป็นถ้าปลูกต้นสองต้นเราก็ถ้าเราจะตัดกินเราก็ทวนเราก็ตัดไอ้กิ่งข้างล่างก่อนขึ้นมา เพราะว่าเขา จะ เพราะว่าประโยชน์จะให้เขาต้นต้นเขาสูงขึ้นด้วย แล้วก็ข้างบนให้เขาเป็นทรงพุ่มใหญ่ ในกรณีที่เราปลูกน้อยเราก็ตัด กินจากข้างล่างก่อน ผมก็จะตัดตัดตามสเต็ปเหมือนเดิมแหละครับ ตัดช่วง ตัดช่วงกลาง ช่วงกลางนี้แล้วก็แตก ขึ้นมาใหม่ ไปเรื่อย ให้ดอกเขาแก่ก่อนค่อยตัดก็ได้ครับ ถ้าเราไปตัดผ่าถ้าเราไปตัดผ่าอย่างนี้เลย เขาจะไม่เป็นตามธรรมชาติครับเวลาเขา เวลายอดเขางอกเขาจะไม่ทันกิ่งกิ่งเอ่อกิ่งอื่น เขาก็จะไม่เป็นทรงพุ่มสวยทรงพุ่มกลม เราก็ตัด ตัดเฉพาะ ตรงกลางช่อดอกตรงนี้ เมื่อโตขึ้นมาหน่อยเราก็ตัด ไปเรื่อยๆครับตัดดอกไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ ถ้ามีเมนู เราก็สามารถตัดโตตัดต่ำลงมาหน่อยก็ได้ครับ ตัดตรงนี้ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูถ้าเรา ถ้าเราไม่มีเมนู ถ้าเรามีเมนูเราก็ตัดตรงนี้ ถ้าไม่มีเมนูเราก็ตัด ช่วงเฉพาะปลายนี่ครับ ช่วงเฉพาะดอก ตัด นี่ครับเขาก็จะแตกไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ อันนี้เราก็ตัด ถ้าไม่มันมันผมไม่มีเมนูทำด้วยเราก็ตัด ตัดแต่ช่วงเฉพาะดอก อย่าให้เขา อย่าให้เขาเก็บไว้นาน เดี๋ยวต้นเขาจะโทรมครับ เป็นอย่างนี้ก็ตัด ถ้ามีเมนูเราก็ตัดลงมาอีกสเต็ปหนึ่ง ไม่ถ้าไม่มีเมนูเราก็ตัดช่วงเฉพาะดอก นี่นะครับ แล้วก็ ก็จะเป็นทรงพุ่มเขาแบบในตัว ตรงไหนดอกไหนที่ยังไม่แก่มากเราก็อย่าเพิ่งตัด แต่ว่าเราก็จะตัดเฉพาะช่วง ที่ดอกเขาเริ่มแก่แล้ว ถ้าจะตัดกิน ตัดกินเราก็สามารถตัดข้างล่าง ขึ้นมาข้างบนครับ พวก ยอดไหนที่มัน ทึบเกินไป อย่างนี้เราก็ตัดกินได้ อย่างนี้เราก็ตัดขึ้นมา ถ้าเราจะตัดยาวเราก็ตัด กิ่งข้างล่างขึ้นมาข้างบน มาดูต้นแมงลักกันครับ แมงลักก็ แมงลักก็เหมือนเดิมแหละ เราก็ตัด ถ้ามีเมนูเราก็ตัดต่ำลงมาหน่อย ถ้ามีเมนูเราก็ตัดลงมาต่ำ ต่ำ ต่ำหน่อย อย่างนี้ ตัดช่วงนี้ครับ ตัด ตัดช่วงนี้ ถ้าไม่มีเมนูก็ตัดช่วงปลายดอกเลย อันนี้ เขายังไม่แก่ดีเท่าไหร่ ดอกเขายังไม่แก่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็สามารถตัดได้เช่นกัน แต่ว่าก็ควรให้ ดอกให้แก่แก่กว่านี้หน่อยค่อยตัดครับ ถ้าเรายิ่งตัดเขายิ่งโตเร็วครับ เขาก็จะ ยิ่งสูงขึ้น ถ้าเราไม่ตัดก็มันจะชะงัก สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคุณผู้ชมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ